ผมฝึกมา สิบห้า ชั่วโมง ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาฝึกตาม เสร็จแล้วก็เพื่อนจะใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็จะเล่นได้เลย อย่างแรกเลยก็คือฝึกการวางเท้า ฝึกการทรงตัว ฝึกการทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหน้า และเอียงซ้ายเอียงขวา สุดท้ายก็คือการเลี้ยว เมื่อได้ทุกอย่างแล้ว เพื่อนก็ค่อยๆขยับขึ้นข้อสำคัญก็คือตามตามขั้นตอนเลยครับ รับรองไม่เจ็บตัว ไปดูกัน ข้อแรกการวางเท้า ไม่ว่าคุณจะถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาวางไว้ที่ล้อทั้งสองข้าง แชท เห็นไหม วางระหว่างล้อ มาดูการทรงตัว ขั้นแรกก็ยืนไปอย่างนี้ต่ำๆก่อนนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักตัวมาที่ข้างหน้า เอามือวาง แล้วก็จับ แค่ฝึกทรงตัวให้ได้อย่างนี้ก่อน อันนี้ก็คือเลี้ยวขวา อันนี้ก็คือเลี้ยวซ้าย พอปั๊มไปปั๊มไปมันก็จะไปข้างหน้าเองได้ ฝึกฝึกไปอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่คือการทรงตัว ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบและทดลองดูว่าการทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหน้าและเอียงไปทางซ้ายและเอียงไปทางขวาเนี่ย จะทำให้เซิร์ฟเนี่ย มันไปได้เองจริงๆ ซึ่งหลังจากที่วางเท้าแล้วฝึกทรงตัวแล้ว แต่เราก็ยังไม่เชื่อมั่นใช่ไหมครับว่าเอียงซ้ายเอียงขวามันจะไปได้ อันนี้ตอนฝึกแรกๆเราต้องเชื่อมั่นก่อนว่าทำอย่างเงี้ยแล้วมันไปข้างหน้าได้ ด้วยก็ให้ทดสอบขั้นตอนนี้ก่อนเลยน้ำหนักตัวต้องมาข้างล่างเห็นไหมมือสองข้างวางอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนนี้ทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหน้า เอียงซ้าย เอียงขวาไป ดู ซึบ อ่า วาง วาง ทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหน้านะครับ แล้วก็แทะไป อุ้ยตรงนี้เป็นเนินอ่ะ เห็นไหมครับ อ่า พอเพื่อนได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม ค่อยมาฝึก ฝึกเอาเท้าวางแล้วก็ยืนต่ำๆย่อเข่าไว้นะครับ ก็เอามือจับไปด้วยก็ได้ครับ แค่นี้แหละครับ ตอนนี้เราจะมาวางเท้าย่อเข่า ทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหน้าและเอียงซ้ายเอียงขวาตอนขึ้นไปเราก็จะเอาเท้าที่อยู่ด้าน ด้านหลังเนี่ยไถไปก่อนมาลองดูกันนะครับช้าๆรับรองไม่เจ็บพอต่ำเอาไว้แล้วไม่เจ็บ พอจะลงอะไรไม่เจ็บอะครับรับรองไม่เจ็บถ้าทำตามอย่างเงี้ย เห็นไหม พอฝึกอย่างนี้ได้ก็ค่อยพอเข้าใจว่ามันทิ้งน้ำหนักตัวไปได้ก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วนิดนิดนิด ข้อสำคัญก็คือรักษา balance พอเข้าใจคำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยต่อไปก็จะเล่นได้หลากหลายเลยครับ ดู ต่อไปเราก็ยกขึ้นมาอีกหน่อยนึงมา เดี๋ยวเราไปดูการเลี้ยวกัน การเลี้ยวเนี่ยทุกคนจะมีปัญหากันหลังจากที่ฝึกไปข้างหน้าได้แล้วโยกซ้ายโยกขวาแล้วไปได้แล้วส่วนใหญ่คนจะกลัวล้มตอนเลี้ยวให้ทำอย่างนี้นะครับทำมืออย่างนี้ ทำเหมือนท่าอีมวยจีนเลยอะทำงี้จากที่เราอยู่ขาหน้าอย่างนี้ใช่ไหม และเราก็ ยืนยองๆอยู่บนบอร์ดใช่ไหมทำมือไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวไปอย่างนี้อ่าถ้าอย่างนี้นะ มันก็คือเลี้ยวขวา แล้วให้ตาเนี่ยมองไปที่ปลายมือหัวไหล่มันเปิดแล้วดูครับส้นเท้ามันยังอยู่ตรงนี้น้ำหนักมันจะทิ้งมาด้านหลัง แล้วมันก็จะเลี้ยวเองโดยอัตโนมัติและท่ามันจะสวยมันจะเป็นท่าอย่างนี้ นี่ มันเหมือนพับขาอยู่บนบอร์ดนะครับเสร็จแล้วก็ ถ้ากลัวเจ็บนะครับนั่งต่ำงี้ก่อนเลยนั่งไปบนบอร์ดนี้เลยสึบ ตอนไถแล้วก็เอามือแทะแทะไปเงี้ยแล้วก็ทำแล้วพอเลี้ยวขวาแล้วก็ฟึบแล้วตาก็มองพอตามองปุ๊บเนี่ย มือเรามาฝั่งนี้ใช่ไหมครับฝั่งมาทางซ้ายมือเสร็จแล้วน้ำหนักตัวมันมาอยู่ที่ปลายเท้าด้านหน้าแล้วมันก็จะเลี้ยวซ้ายอัตโนมัติดูฟึบน้ำหนักตัวอยู่ที่ส้นเท้าหน้าหันไปตามนี้ไหล่มันเปิดออกมาแล้วซื้อนี่น้ำหนักตัวอยู่ปลายเท้าอ่าดูตรงนี้อีกทีทำความเข้าใจนะครับง่ายๆเลยหนึ่ง ก็คือทำมืออย่างนี้ก่อนใช่ไหมเราก็เอามือดันไป แล้วเลี้ยวน้ำหนักตัวมาอยู่ด้านขวาตามองมาที่มือนะครับไหล่ เห็นไหมครับหัวไหล่มันเปิดออกมาละเสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้าย น้ำหนักตัวเริ่มมาอยู่ด้านหน้าที่ปลายนิ้วเท้าแล้วครับ แล้วตามองตามครับ ทำต่ำๆก่อน แล้วลองดูกัน มา ดูเลยนะครับ เลี้ยวขวา เดี๋ยวเราจะฝึกเลี้ยวซ้ายกัน เลี้ยวซ้าย เห็นไหมครับ เลี้ยวขวา เปิดแล้วตามองที่มือเลยนะครับ พอเก่งแล้วใช่ไหม พอเก่งแล้วเราก็ยืนขึ้นมาอีกนิดนึง โอ้ยก้อนหินดีไม่สะดุด เห็นไหม เป็นไง สนุกรับรองเล่นได้ครับง่ายๆ พอเก่งแล้วอะไรแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วและขยับความสูงขึ้นก็รับรองไม่เจ็บตัวครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ถ้าฝึกตามที่ผมว่าเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาไม่มีอาการบาดเจ็บ ถ้าเพื่อนรอพอได้เก่งขึ้นก็ค่อยทรงตัวขึ้นมาสูงขึ้น จากที่เรานั่งอยู่บนบอร์ดแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็ยกขึ้นมาอีกหน่อย ยกขึ้นมาอีกหน่อย แล้วถ้าบางคนแก่หน่อยเมื่อยขาก็ยืนอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหน้านะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหน้า แล้วก็พับขาอย่างนี้ก็ได้ครับ ทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหน้า ส้นเท้า ปลายเท้า ส้นเท้า นิ้วเท้า ส้นเท้า นิ้วเท้า ก็เอียงซ้ายเอียงขวา เพราะจริงๆเนี่ยหลักสำคัญในการเลี้ยวจริงมันหัวไหล่เนี่ยครับ หัวไหล่ไปทางไหน หน้าไปทางไหน ปุ๊บมันก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มาดูกัน เห็นไหมครับ พอเก่งแล้วค่อยไปเล่นท่าตามที่พวกโปรเขาเล่นกัน จริงๆไม่ใช่ยากเลยครับ อีทำเสียงดังตรงท้ายๆปัดๆเนี่ย เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้หรอก จนอาจารย์บอมที่เป็นโค้ชของอ่า โค้ชของนักกีฬาที่เชียงรายได้เหรียญทองสองเหรียญทองจากอ่า เอ่อจากกีฬาแห่งชาติที่เชียงรายเราจัดนั่นนะครับ ปีนั้นนะที่ฝนตกที่อาจารย์เฉลิมชัยโมโหเรื่องเปิดพิธีไม่ได้นั่นนะ ก็คนนั้นล่ะครับก็เลยมาเข้าเข้ามาสอนทักษะเรื่องการน้ำหนักการถ่ายน้ำหนักแล้วก็การวางเท้าให้ผม มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ ผมอะ ฝึกเล่นคนเดียวมาอยู่ประมาณสักสิบสองชั่วโมงได้ เจ็บตัวมาตั้งยี่สิบสี่ครั้งที่ผมล้มอะ พอ ผมไปให้เขาทำอีเนี่ยเพิ่มอีนี่แล้วเขาก็เห็นผมเล่นแล้วเขาก็เลยบอก พอบอกวิธีเคล็ดลับอะโอ้โหผม ตอนนี้แบบ งานง่ายเลยผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้รู้ว่า ไอ้เล่นที่ถูกวิธีแล้วไม่เจ็บตัวมันเป็นไงไปไปลองเล่นกัน อาจารย์บอมบอกไว้ว่าเล่นเป็นแล้วยังไม่พอต้องมีท่าสวย ท่าที่จะต้องสวยก็คือ ย่อเข่าแล้วก็บิดไปบิดมามันจะเหมือนกับโต้คลื่นอยู่ในทะเลเลยไปลองดูกัน ผมรับรองได้ครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วย่อเข่าอย่างนี้ไม่ว่าจะ สามขวบสี่ขวบ จนถึงเจ็ดสิบปี รับรองไม่มีบาดเจ็บครับ พอเก่งแล้วเราค่อยไปยืนแบบที่คนอื่นเขาเล่น ดู เวลาลงใช้ขาหลังลงก่อนนะครับ เพื่อนจะได้ไม่เจ็บตัวกัน ลองไปเล่นกันดู รับรองสนุก ถ้าฝึกตามที่ผมบอกแล้วยังเล่นไม่ได้ ผมยอมให้อมขี้มาพ่นใส่หน้าผมเลยครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย ผมรักทีมของผม บาย